สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Living the Dream by ทรี บี เอส นะคะ ก็พามาเที่ยวที่ Kilik Social Club นะคะ แล้วก็วันนี้ก็พามาแนะนำให้รู้จักนะคะกับเจ้าของคนสวยมากๆเลยนะคะคุณกิฟต์นะคะ
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าของของ Kilik Social Club ที่นี่เองนะคะ ตั้งอยู่ที่ตรง
สุขุมวิท ยี่สิบหกค่ะ Warehouse ยี่สิบหก
อ่า
นะคะ
สวยมากเลย พอแบบเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นสถานที่ที่ดูแบบ cozy ดูเออแต่ว่าอยากจะถามนี่แหละว่าสไตล์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการตกแต่งสไตล์ไหนเหรอคะ
อ่าสไตล์การตกแต่งนะคะเป็นการตกแต่งธีมบาร์ค่ะ Kilik เนี่ยอยากจะ
อืม
Design ให้ผสมผสานระหว่าง European นะคะแล้วก็ Japanese เพราะว่ากิฟได้ไป research ค่ะศาสตร์ของวิสกี้
อืม
ก็คือมีที่ญี่ปุ่นสกอตแลนด์
สองอันมาผสมกันอ๋อ
ประเทศนี้มาผสมผสานกันค่ะ
มันเลยออกมาแบบมีสไตล์ที่แบบ
ใช
เก๋ๆลงตัวมากเลย
่
ตกแต่งสวยขนาดนี้ค่ะ ก็ไม่แปลกเพราะว่าคุณกิฟเนี่ยเป็น design director เลยของที่ Gratitude Design ด้วยนะคะ
Gratitude Design ค่ะ
เข้ามาเนี่ยค่ะจะเห็นแบบโดดเด่นเลยคือ pattern ตรงพื้นลูกเล่นแบบเป็น key concept อะไรยังไงมั้งคะเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า คือ design concept ของที่นี่นะคะชื่อว่า Enchanted Forest ค่ะกิฟได้นำประวัตินะคะของประเทศนี้เข้าไป
อืม
research แล้วก็ได้เจอกับตำนานตำนานหนึ่งค่ะป่าที่ลึกลับ
นินิยายหรืออะไรอะไรสไตล์อย่างนั้นในตำนาน
ใช่อยู่ในตำนาน
มันก็เลยเป็นที่มาของรูปภาพอันนี้ไหม
ใช่ด้วยค่ะซึ่งรูปภาพอันนี้ก็จะรวมรวมถึงคอนเซปต์ทั้งหมดที่เรา
อ๋อ ค่ะ
Design จะเป็นเมฆหมอกค่ะ
อา
เมฆหมอกที่เป็นผ้าทองเหลืองแล้วก็เอามาถักแล้วก็ทำเป็น
อืม
sculpture
อืม
ซึ่งจะอยู่ mirror กับตัวเคาน์เตอร์บาร์นี้ที่เป็น
อืม
ลำธารใช่
คือคุณกิฟใส่ใจ detail ในทุกจุดมาก
ใช่ค่ะ
คือเคาน์เตอร์ก็แบบพอนั่งปุ๊บเฮ้ยมีกิมมิคเป็น top ไม้ที่มีแบบผ่ากลางเรซินโรยเป็นลำธารแล้วมาแบบหน้าเออ
ใช่ ซ่อนไฟ glow ขึ้นมา
ซ่อนไฟ glow ใต้เอ่อเคาน์เตอร์ด้านหน้าก็ต้องเป็นแบบ texture
ใช่ค่ะมันเปรียบเทียบเหมือนเวลาที่เราเดินในป่าค่ะเราจะมีดินมีหินที่มันจะไม่สม่ำเสมอกันกิฟเลยเอามาเรียงเป็น
ค่ะ อืม อืม
pattern ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมกับความเป็นญี่ปุ่นซึ่งมันคือการเรียง
อืม อืม อืม
อะไรที่มันเป็น pattern กัน
อืม คือปกติแบบเวลาคนตกแต่งอ่ะ คือเขาจะกลัวความ pattern ตีกันอ่ะ คุณกิ๊ฟมีแบบหลักการยังไงให้รู้สึกว่าเออ pattern มันไม่ มันไม่เยอะเกินไป
อ๋อ
ไม่ตีกันมันเบรกกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วใช้วิธีการแบ่งวัสดุค่ะที่โซนที่นั่งอาจจะเป็นวัสดุที่เป็นไม้เพราะว่าอยากให้ลูกค้าหรือว่าคนที่มารู้สึก
อืม
cozy แต่ว่าทางเดินที่เป็น
อืม
corridor ยาวๆเนี่ยอยากจะให้รู้สึกเหมือนเวลาที่เราเดินเข้าไปในป่านะคะเราต้องผ่านหินเราต้องผ่านทรายเราต้องผ่านดิน element ต่างๆมันก็จะมีความ
อืม อืมอืม
diff กันความไม่เหมือนกัน
แล้วก็ยังมีแบบสีที่ตัดขึ้นมาเอ่อโซฟาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงมันถึงแบบดึงสีขึ้นมาบ้างเป็นบางจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ จริงๆในเรื่องเล่าค่ะในตำนานเนี่ยมันเป็นป่าที่มีความเป็นเทพนิยายมีความเป็น fairy ซึ่งมันจะหนีไม่พ้นความเป็นสีที่มันป๊อปขึ้นมา
อื
ในมันเหมือนกับเวลาที่เราเดินเข้าไปในป่าแล้วเราไปเจอดอกไม้หรือว่าเราไปเจอต้นต้นไม้ที่มีสีที่มันแตกต่างกันนะคะ
ม อืม อืม อ๋อ ส่วนเอ่อสำคัญนะคะในการทำแบบพวกร้านอาหารพื้นที่ที่เป็นแบบ co-working หรือพื้นที่สังสรรค์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แน่นอนก็คือหนีไม่พ้นเรื่องการจัดโซนนิ่งต่างๆ มี trick แนะนำหน่อยไหมคะว่าเออถ้าจะถ้าเราอยากจะเปิดร้านอะไรประมาณนี้เนี่ยมันแบบต้อง
อ๋อ
concern เรื่องอะไรเป็นหลักแบ่งพื้นที่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกิฟก็จะแบ่งตามฟังก์ชันการใช้งานค่ะ คนที่มาที่บาร์เนี่ยค่ะ บางทีจะมาเป็นคู่ บางทีมาเป็นกลุ่มเพื่อน หรือว่ามาเป็น
อืม
meeting ใหญ่ๆ
อืม
เราก็จะมีการแบ่ง space ว่าอ่ะมันเป็นคู่นะ บางทีนั่งสามารถนั่งได้สี่คน
อืม
มีบางโซนที่เป็นเป็นกลุ่มสามารถนั่งได้แปดคนสิบคน ก็คือเราเน้นการใช้
อืม
loose furniture ค่ะ
อืมก็จะจัดวางสลับง่ายหน่อยอืมแล้วอันนี้ที่ที่นี่ก็คือมีแบบการแบบปิดเหมาที่
ใช่แล้วค่ะ
space แบบจัดงานอะไรอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
อ๋อมีค่ะมีบ่อยเลยค่ะ ใช่ ก็จะมีอีเวนต์มาลงบ่อยใช่ค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลย อยากให้คุณกิฟเล่าเพิ่มเติมในส่วนของ inspiration การตกแต่งร้านนิดนึงค่ะ
อยากให้คนที่มานะคะเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน เมื่อไป research นะคะคำนี้ก็จะมีนายพรานคนหนึ่งที่เขาอ่ะเดินเข้าไปในป่า
อืม
แล้วเขาได้เจอกับฮูเดอร์ค่ะฮูเดอร์คือผู้นำทาง
อืม
ที่นำทางนายพรานเนี่ยเข้าไปชมในป่านั้น
อืม
เดินเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
เจอกับภูเขา
อื
ก็คือเราแทนค่าของตัวด้านหลังบาร์เป็นภูเขาก็ด้านบนเนี่ยค่ะก็คือแทนค่าเป็นเมฆหมอกเป็นเมฆหมอกในตำนาน
ม อ่า
ก็เลยมีสีเหลืองทองแล้วเวลาที่เราเข้าไปในป่านะคะเราก็อาจจะโชคดีที่ได้เจอกับ
อืม
treasure ก็คือแบบขุมทรัพย์เปรียบเทียบบาร์เนี้ยค่ะ
เป็นลำธารขุม
เป็นลำธารของขุมทรัพย์ใช่
ขุมสะอ๋อมันเลยเป็นสีทอง
ใช่แล้วมันเหมือนเวลาที่เราเดินไปเจอหีบสมบัติแล้วเราเปิดขึ้นมา
อืม อืมแล้วมีแบบแสงเรืองๆอ๋อคือคุณต้องมี imagination ขนาดไหนนะคะในการที่จะแบบลง
แล้วมันจะมีแสงเรืองขึ้นมา อ่า ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
detail ว่าตัวนี้เอามาเล่าเรื่องแบบนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
วิธีการเล่าเรื่องน่าสนใจมากแล้วก็ที่บอกว่าแบบเดินมาแล้วเจอสะพานเนี่ยก็คือเหมือนแบบใช้เป็นเส้นสาย
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ของตัว backdrop ตรงตรงวงดนตรีใช่ไหมโอ้ชอบมากเลยนะคะในการเล่า
ตรงด้านหน้าใช่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือชั้นบนค่ะก็คือ
อ๋อมีอีกชั้น
บางทีเราเดินไปในป่าเราจะเจอปราสาทค่ะ
ค่ะ
ปราสาทจะมีแบบระเบียงยื่นออกมา
ใช่
ให้อารมณ์เหมือนเจ้าหญิงที่เดินออกมาตรงระเบียง
อ่า
อ่าแล้วด้านบนคือห้อง วี ไอ พี อะค่ะ
อ่า
อ่าตอนกลางคืนที่วงตรงนี้เล่นแล้วแขกด้านบนเนี่ยเดินออกมาตรงระเบียง
อ๋อ แล้วเขาก็จะเห็นพอด
ก็จะให้ใช่เขาก็จะ take view ได้
ี วี ไอ พี สุดๆเลยนะคะ มาอีกเรื่องค่ะที่อยากรู้มากเลยอะคือแบบฟังก์ชันเด่นของที่นี่เลยอะที่ทำให้แบบอยากจะเข้ามาเอ่อไม่รู้ว่าค้นหา
อ่า
เอ่อมีอะไรที่แตกต่างอะไรเงี้ยคือยังไงคะ
ใช่จริงๆฟังก์ชันเด่นของที่เนี่ยค่ะอยากจะให้เรียกว่า social club ที่ว่าอยากจะออกแบบบรรยากาศของร้านเพราะว่าแบบด้วยประสบการณ์นะคะเคยมีโอกาสได้ไปเดินทางไปต่างประเทศได้ไปบาร์ได้ไปดู
ค่ะ อืม
Design ต่างๆแล้วรู้สึกว่าชอบสิ่งแรกอะที่เวลาเราเปิดประตูแล้วอะสิ่งที่กระทบตัวเราคือกลิ่นก็คือกลิ่นที่
อืม ค่ะ
Design
ค่ะ
ให้เข้ากับคอนเซปต์ของร้านด้วยค่ะ
อืมอืม
อยากจะให้ที่เนี่ยเป็นที่ที่มีเครื่องดื่มดีๆมีที่นั่งสบายๆหรือว่า
อืม
มีบรรยากาศที่สบายตา
เออเพราะฉะนั้นโซนที่เป็นฟังก์ชันหลักก็น่าจะเป็นโซนแบบ seating ที่อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถปรับมาเป็นกลุ่มเพื่อนจะมาเล็กจะมาสองคนจะมาแบบเป็นยี่สิบคนอะไรก็ได้หมดเลยอะ
ได้หมดเลย
สิ่งที่อยากแอบถามอยากรู้ว่าอะไรที่แพงที่สุดหรือว่าลงทุนเยอะที่สุดในร้านค่ะ
อ่าสิ่งที่ลงทุนเยอะที่สุดหนีไม่พ้นค่ะ
เจ้าบาหีบสมบัตินี่เองอ่า
ใช่ หีบสมบัติเป็น treasure ค่ะไม้สักชิ้นนี้ค่ะเป็นไม้สักที่ยาวแปดเมตรค่ะเอามาจากประเทศประเทศพม่า
อ๋อ ขนมายังไงเนี่ยแปดเมตร
ขึ้นเรือมาค่ะ <laughs> ส่งใส่เรือุมาแล้วก็ใช้เวลาในการแบบขนส่ง
ส ดๆค่ะ
ค่อนข้างนาน ด้วย Design แล้วก็ไม่อยากที่จะเอามันไปวางไว้เฉยๆบวกกับคอนเซปต์ด้วยกิ๊บก็เลยเอามาผ่ากลางแล้วก็ผสมสีเรซิน
อืม
แล้วก็เลือกสีเพราะว่าสีเหลืองอะมันก็มีหลายเฉด
อ๋อ ค่ะ
บางทีใส่ไปมันอาจจะเข้มไป
อืมเข้มไปอ่าแสงไม่ออกอ่า
อ่อนไปแสงไม่ดีก็ต้องเอามา test หลายๆอัน
คือมองออกอะค่ะลูกค้าก็มองออกว่าอันนี้คือการเอ่อทุ่มทุนที่
ทุ่มทุนค่ะ
ที่คุ้มค่าแล้วก็สวยงามที่สุดเลยก็วันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแบบเดินชมนะคะแล้วก็ใครสนใจที่จะแบบมาจัดเลี้ยงหรือว่าแหมง่ายๆหลังเลิกงานมา
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
social club สักหน่อยหนึ่งนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่ Kilik Social Club นะคะอยู่ตรงสุขุมวิทยี่สิบหกเองขอบคุณคุณกิฟต์ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ